คุณเคยสงสัยไหมคะว่า วัตถุดิบเรียบง่ายที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน และเป็นหัวใจของอาหารเอเชียมาหลายพันปี มีความลับอันตรายซ่อนอยู่ นี่คือเสียงแห่งอาหารเพื่อสุขภาพที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก นั่นคือหน่อไม้ค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่า หน่อไม้ดิบมีสารพิษที่ร้ายแรงถึงตาย แต่ภูมิปัญญาโบราณและวิทยาศาสตร์การต้ม สามารถกำจัดสารพิษไซยาไนด์นี้ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที หน่อไม้บางชนิดให้รสหวานกรอบเหมือนผลไม้ เช่น หน่อไม้ซางหม่น ในขณะที่หน่อไม้บางชนิดก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี ที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง แปด ชนิดที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ และในมิติเศรษฐศาสตร์ หน่อไม้แปรรูปบรรจุปี๊บและกระป๋อง สร้างมูลค่าการส่งออกในไทยได้หลายร้อยล้านบาทต่อปี เป็นผลผลิตที่ตอบโจทย์ความมั่นคงทางอาหารของโลก วันนี้เราจะพาไปเปิดห้องสมุด เจาะลึกความมหัศจรรย์ของหน่อไม้ Bamboo Shoot ตั้งแต่สายพันธุ์ยอดนิยม ศาสตร์แห่งการลดไซยาไนด์จนถึงเทรนด์หน่อไม้กึ่งสำเร็จรูป ติดตามกันได้ใน World Ingredient Library ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง World Ingredient Library ค่ะ เราจะพาคุณเจาะลึกทั้งประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และวิทยาศาสตร์เบื้องหลังวัตถุดิบทุกชนิด และในวันนี้เราจะมาพูดถึงหน่ออ่อนของต้นไผ่ ที่ไม่ได้มีแค่คุณสมบัติเป็นอาหารเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในระบบนิเวศและการค้าโลก เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และความปลอดภัยของเมนูจานโปรดในครัวเรือนเอเชียค่ะ หน่อไม้ คือส่วนหน่ออ่อนที่เพิ่งโผล่พ้นดินของต้นไผ่ การบริโภคหน่อไม้มีหลักฐานย้อนไปหลายพันปีในอารยธรรมเอเชีย โดยเฉพาะในจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หน่อไม้ไม่ได้มีเพียงชนิดเดียวค่ะ ทั่วโลกมีไผ่มากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ และมีหลายสิบสายพันธุ์ที่นำหน่อมาบริโภคได้ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ไผ่ตง เดนโดรคาลามัส อาสเปอร์ ให้หน่อขนาดใหญ่ เป็นที่นิยมในการนำมาต้มและแปรรูป ไผ่ซางหม่น ให้หน่อรสหวาน เนื้อกรอบ เป็นที่ต้องการของตลาดมาก หน่อไม้ไผ่หวานอ่างขาง หมาจู มีรสชาติหวานตามชื่อ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย ด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนี้ หน่อไม้จึงไม่ได้เป็นเพียงอาหารตามฤดูกาลเท่านั้น แต่ถูกพัฒนาให้เป็นวัตถุดิบหลักที่สามารถเก็บไว้ได้นาน ผ่านภูมิปัญญาการแปรรูปต่างๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความมั่นคงทางอาหารในหลายประเทศค่ะ ตลาดหน่อไม้โลกมีขนาดใหญ่ และขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมการแปรรูปค่ะ เมื่อหน่อไม้ออกมากจนล้นตลาดในช่วงฤดูฝน การแปรรูปจะเข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษา รูปแบบการค้าหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง หน่อไม้ต้มบรรจุกระป๋องหรือปี๊บ Canned Bamboo Shoot เป็นสินค้าส่งออกหลักที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน ทำให้สามารถจัดเก็บได้นานข้ามปี สอง หน่อไม้ดอง Pickled Bamboo Shoot เป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารที่ใช้วิธีการหมักด้วยแบคทีเรียกรดแลคติกทำให้ได้รสเปรี้ยวและมีจุลินทรีย์ที่ดี ในประเทศไทย ธุรกิจหน่อไม้แปรรูปมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลการส่งออกหน่อไม้กระป๋อง และหน่อไม้สดแช่เย็น มีมูลค่าสูงถึงกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่า หน่อไม้ไม่ได้เป็นแค่วัตถุดิบในครัวเรือน แต่เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้แก่ชุมชนและประเทศค่ะ มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดของหน่อไม้ คือสารพิษไซยาไนด์ค่ะ หน่อไม้ดิบมีสารประกอบที่เรียกว่าแท็กซิฟิลินซึ่งเป็นสารกลุ่มไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์เมื่อสารนี้แตกตัวจะปล่อยไฮโดรเจนไซยาไนด์หรือไวพัดออกมา ซึ่งเป็นสารพิษที่สามารถขัดขวางการหายใจของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ได้ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ ธรรมชาติได้ให้ทางออกแก่เรา สารแท็กซิฟิลินนี้สามารถสลายตัวได้ง่ายดายด้วยความร้อน งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า การต้มหน่อไม้ในน้ำเดือดนาน สิบ นาที สามารถลดปริมาณไซยาไนด์ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และหากต้มในน้ำเดือดนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วเทน้ำแรกทิ้ง จะสามารถกำจัดสารพิษได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมภูมิปัญญาไทยจึงสอนให้เราต้องต้มหน่อไม้ก่อนนำมาแกงหรือผัด ดังนั้นกุญแจสำคัญสู่การบริโภคหน่อไม้ที่อร่อยและปลอดภัย ไม่ได้อยู่ที่การปรุงรส แต่อยู่ที่ขั้นตอนแรกสุด คือการต้มให้ถูกวิธีค่ะ สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร การเตรียมหน่อไม้ให้อร่อยสูงสุดมี สาม เทคนิคสำคัญค่ะ หนึ่ง การเลือกหน่อ ควรเลือกหน่อที่อ่อน อวบ สั้น และมีเปลือกยังไม่แข็งมาก โดยเฉพาะหน่อจากไผ่ซางหม่นหรือไผ่หวานค่ะ สอง การลดความขม นอกจากการต้มเพื่อลดไซยาไนด์แล้ว การแช่หน่อไม้ในน้ำเกลือข้ามคืน หรือการใส่สารส้ม หรือใบย่านางลงไปต้มด้วย ก็เป็นเคล็ดลับภูมิปัญญาที่ช่วยดึงความขมและสารที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้มาก ทำให้หน่อไม้มีรสชาติที่นุ่มนวลและหวานขึ้นค่ะ สาม เทคนิคการดองแบบปลอดภัย สำหรับหน่อไม้ดอง ทีมวิจัยสมัยใหม่ได้เข้ามาช่วยพัฒนา โดยการใช้กล้าเชื้อแบคทีเรียกรดแลคติก Starter Culture ที่มีคุณภาพ เพื่อควบคุมกระบวนการหมักให้เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ลดปริมาณเกลือที่ใช้ และบรรจุแบบสุญญากาศเพื่อความปลอดภัย ซึ่งช่วยยกระดับหน่อไม้ดอง จากภูมิปัญญาพื้นบ้าน สู่มาตรฐานอาหารสากลค่ะ หน่อไม้เป็นวัตถุดิบอเนกประสงค์ที่แท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะนำมาแกง ผัด ยำ หรือแม้แต่นำไปใส่ในเมนูฟิวชั่น แต่สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการเลือกซื้อคือ หน่อไม้ต้มที่วางขายทั่วไป ควรมีสีตามธรรมชาติ ไม่ขาวผิดปกติ และไม่มีกลิ่นเปรี้ยวที่รุนแรงเกินไป ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการใส่สารฟอกขาว หรือสารกันเสียที่ไม่เหมาะสม หากคุณเป็นสายสุขภาพและต้องการประหยัดเวลา การซื้อหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูปที่ผ่านการแปรรูปอย่างถูกหลักอนามัย เช่น หน่อไม้บรรจุสุญญากาศที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ช่วยให้คุณได้สารอาหารเต็มที่ และลดความเสี่ยงจากการปนเปื้อนต่างๆ ค่ะ ในด้านสุขภาพ หน่อไม้คือซุปเปอร์ฟู้ดที่แท้จริงค่ะ ไฟเบอร์สูง หน่อไม้อุดมไปด้วยใยอาหาร dietary fiber สูงมาก ซึ่งใยอาหารเหล่านี้มีความสำคัญต่อการควบคุมน้ำหนัก เพราะมีแคลอรี่ต่ำ ทำให้อิ่มนาน และยังทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกส์ที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ สารอาหาร นอกจากนี้ หน่อไม้ยังมีปริมาณโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยในการรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกาย และดีต่อสุขภาพหัวใจ ที่น่าทึ่งคือมีงานวิจัยที่พบว่าหน่อไม้มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง แปด ชนิดทำให้เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีจากพืช ข้อควรระวัง อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังเดียวที่ต้องเน้นย้ำคือไซยาไนด์ค่ะ หากรับประทานหน่อไม้ดิบอาจทำให้คลื่นไส้ อาเจียน และรุนแรงถึงขั้นหมดสติ ดังนั้นอย่าลืมว่าต้องต้มในน้ำเดือดก่อนนำมาประกอบอาหารเสมอ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวคุณเองและครอบครัวค่ะ หน่อไม้คือบทเรียนสำคัญของวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา ในทางพฤกษศาสตร์ หน่อไม้คือหนึ่งในพืชที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ด้วยอัตราการงอกที่น่าทึ่ง ในทางชีวเคมี มันคือโรงงานผลิตสารไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์ที่เป็นนกลไกการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติ แต่ในทางเทคโนโลยีอาหาร มันคือวัตถุดิบที่ง่ายต่อการแปรรูปด้วยความร้อนและการหมัก การบริโภคหน่อไม้ที่ดีที่สุดจึงการเป็นบูรณาการความรู้ เริ่มจากการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสม เช่น กิมซุง หรือซางหม่น ตามด้วยการประยุกต์ใช้ความร้อนที่ถูกต้อง ต้ม ยี่สิบ นาที เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการสูง ปลอดภัย และรสชาติอร่อยสมบูรณ์แบบในทุกเมนูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้เห็นถึงความสำคัญของหน่อไม้นะคะ จากหน่ออ่อนที่ดูเรียบง่าย แต่ซ่อนไว้ด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และศาสตร์แห่งการแปรรูปอันชาญฉลาด ก่อนจะจากกัน พวกเราอยากชวนเพื่อนๆ มาแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์กันค่ะ เมนูหน่อไม้ที่คุณโปรดปรานที่สุดคือเมนูอะไร และคุณมีเคล็ดลับการต้มหน่อไม้ให้หวานกรอบไม่ขมได้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาเล่าเรื่องราว หรือจะแชร์ภาพเมนูเด็ดของคุณก็ได้นะคะ ทุกคำถามและทุกความเห็นของเพื่อนๆ คือแรงผลักดันให้เราค้นคว้าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญที่สุดกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง World Ingredient Library ไว้ด้วยนะคะ เราจะมาเจาะลึกวัตถุดิบสำคัญอีกมากมายที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ร่วมเดินทางในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับวัตถุดิบชิ้นต่อไป สวัสดีค่ะ